สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋าสี่โมงครึ่งแล้วนะจ๊ะตะเวนเริ่มลงเพียงปลายใหม่แล้วพี่น้อง วันนี้ สิมาสวนผลไม้เนาะอยู่ใกล้ๆนี่แหละย่างมาบ่พอห้าสิบเมตร สวนที่อันลุงเลินเราอั่นไม่เฮ็ดแท่งน้ำปีที่แล้วพี่น้องเนาะ ได้ข่าวว่าเพิ่นมีอันมักซิดาขายพร้อมเนาะเห็นเพิ่นเอาไปขายสองเทื่อขายแล้ว เดี๋ยวสิ ไปเบิ่งแล้วก็สิไปเก็บพร้อมเดี๋ยวนี้หากบ่เคยมาจักเทื่อแต่มาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะแต่จริงสวนเพิ่นน่ะเพิ่นปลูกหลายอย่างอยู่ ทั้งทุเรียนอันเงาะลำไยหมากพร้าว หมากซิดาหมากกะทัน ต้นกล้วยต้นอ้อยมีเบิด แต่บ่ฮู้ว่ามันมีหยังแหน่แต่ที่เห็นเห็นน่ะคือเพิ่น ขายหมากซิดาพี่น้อง ประตูเบิ่งแน่นี่ ประตูทางเข้า อันนี้ก็จะเป็นเตาเผาถ่านเพิ่นเนาะ แท้จริงนะเจ้าของสวนเราอยู่เมืองนอกเด้ของเอื้อยหนูเนาะ ก็สิว่าเป็นญาติก็แม่นเพราะว่าบ่มีเรียกแม่เพิ่นน่ะเป็นป้า ก็สิญาติห่างๆแต่ว่า เพิ่นอยู่เมืองนอกแต่ว่า คนที่ดูแลจะเป็นน้องชายเพิ่นน้องชายแล้วก็หลาน แต่ว่ามันส่วนใหญ่ดินบ้านเฮามันเป็นดินโคกดินมันแห้งแล้งเนาะ ปลูกกับคันน้ำบ่เพียงพออีหลีมันก็ตาย มาปีที่แล้วนี่ต้น ทุเรียนต้นยังน่ะหลายเดี๋ยวนี้ก็ตายหลายแล้วยังเหลือบ่หลาย เนาะต้นมะพร้าวมะพร้าว แท่งน้ำโซลาร์เซลล์ที่โรงเรียนเพิ่นมาเฮ็ดนั่นเด้เนาะ แล้วก็ปลูกมะพริกมะเขือมะถั่วมะแตง นะ มะพริกแล้วก็ดกอยู่เด้เพิ่นมาปลูกอะ แล้วปลูกขายนำ แล้วกำลังปลูกมะถั่วมะแตง เนาะ เนี่ยมาดูแท่งน้ำเนี่ย ทางผู้ก็สิเป็นสวนมะพร้าว แต่มันแห้งแล้งเนาะ มะกะทอกมะกะทันเนี่ยมักซิดา แต่พูนโซนที่เราปลูกขายอีหลีแบบใส่ระบบน้ำหยดอันแถวนี้สิเป็นใส่ อิหยังน่ะปิงเกอร์บ่ บ้านเฮาปลูกสิให้มันรอดนี่ยากเด้เนี่ยเขาเจ้าใส่ปิงเกอร์ อันนี้จะเป็นมะกะท้อน มะกะทัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสวนอันอุ้ยเป็นดอกแล้วนี่ มันกระท้อนเป็นดอกแล้วพี่น้อง ใกล้สิเป็นหมากแล้ว ต้นมะกะทันเรา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันพุ่น มักซีดาที่เราขายอ่ะ อยู่เป็นหน้าเถียงพุ่นเนาะ ทั้งพุ่นแล้วก็เป็นสวนมัน ทั้งพุ่นหมักหอกหมักฮุง เนี่ย ด้านนอกใส่ปิงเกอร์แต่หมักทันแล้วบ่เป็นเด้ นี่น้องชายเราน้องชายเอ้ยหนูเนาะ
แล้วนี่
เอ้ยหนูเลยอยู่อเมริกา
ลอยเลยเด้อ เขามาเลี้ยงแบบนี้ไง
อ๋อ อันนี้เราใส่ระบบน้ำหยดพี่น้อง
หวาน เออ
อันนี้บ่แม่นกินได้แล้วบ่นี่
เขาฉีดมานี่มันนุ่มฉีดแล้ว
อ๋อ
เออมันฉีดแล้วฉีดยา
อืม
เออเอาเขาเดียวเขาใหญ่ดอกเขาเนี่ยนั่นแหละ
อ๋อ เราห่อถุงไว้
เออขายตกหอดเด้
อันนี้มักซิดาพันธุ์กิมจู เนาะ
เออมันหวานนะ
เพราะว่าเห็นแล้วเอาไปขายสองเทือพี่น้องแต่บ่ได้มาเบิ่งสวนจ้าเทือแท้ก็บ่ได้ไกลอยู่ใกล้ๆนี่แหละ
มันรอ
อันนี้ใส่ระบบสายน้ำหยด เนาะมันสิชุ่มตลอด
มันเจเก็บในเกนี่ เกเขาเก็บขายอยู่นะ
อืม
เขาถามหาเลยเขาถามว่าเขาไปขับเชียงดูนะอันเขามักขึ้นปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยมื้อนั้นนั่นเอาไปเอาไปขายมื้อนั้น ในเฮือนซื้อเขาว่าแซ่บอยู่มันหวานอยู่
เออเนี่ยเนี่ยเขาไปขายแม่เลยจ้าไปเลยไปขายนะ
เออ เนาะ อันละห่อถุงไว้กำลังเป็นหมากซ้ำโปมือโปมือเด้อพี่น้อง
ขายอันอัน อันเล่มน้ำ ฉีดยาอยู่
อันซุ้มหมากใหญ่นี่ก็ใหญ่อยู่
ในเด้อยำหน้าให้ใหญ่ยำหน้านะเขาไปขายนะ
อ๋ออันนี้เพิ่นต่อกิ่งเนี่ย
นี่บอกแล้วเนี่ยอันนู้นนี่
มาดูใกล้
ได้ห่างมันป่งแล้วนี่ตัดต่อนี่นุ่มต่อนี่
อันนี้เพิ่นต่อกิ่งเนาะ บ่แม่นเสียบยอดได้ต่อกิ่งแบบ
ปลูก ใส่ขยาย
อันเนี้ยให้มันออกราก อ้าวขอยว่าสิมาซื้อมักซิดา โอ้มันแล้วมันบ่ทันได้แก่พอแล้วเก็บไปขายแล้วสองงวดเนาะอันนี้หน่วยใหญ่นะซ้ำกับปั้นแล้ว
ไอ้เนี่ยเขาจะแกงอยู่
นี่ เบิ่งแน่ มักซิดา อันนี้มันทั้งกระปลูกบ่นี่ อันแล้วก็สิหูตึงในจังหน่อยพี่น้อง <laughs> ต้องเว้าดังๆเนาะ อันนี้มันแล้วหนาสิหางกระปลูก
ได้ได้หักมาหน่อยนี่หักมานี่นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่นี่หักมันนะ
มันกำลังป่ง
เออเออหัก
อันนี้กำลังต่อกิ่งเบิด
เออเออมันแตกแตกมันเอาปลูกไปให้ดอก
อันนี้ห้างกระปลูกประมาณเนี่ย
มันเขาก็ปลูกนี่ปลูกเมื่อกี้นี่แล้วนี่
อ๋อ แล้วห้างกระปลูก
เออเอาขบปลูกคุณปลูกคนไปขายใช่ไหมคนไปขายใช่ไหม
เนาะ อืม
เอออันนี้ปลูกไม้นี่ แตกหัวมันกับเขาเดียวเนี่ยคนนี้นะ
แต่ว่าอยู่บ้านเดียวกันแหละแต่ว่า
มันแตก
เพิ่นก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเถียงนาเพิ่นก็สิไก่หมู่อยู่ในกลางป่าเมื่อก่อนบ่มีก็มาหาเห็ดแถวนี้แหละแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนหมดแล้วแต่กี้ก็เป็นป่าเห็ดละโงก อ๋อหมักสีดาเนี่ย
อัน ปลูกใหม่
เนาะ
เดี๋ยวเขาเดินช้ามพอขวดมัน
หมักสีดาแล้วหลายอยู่พี่น้อง
เป็นหัว
แต่มันสิเก็บเป็นงวด
ปลูกไปแล้วเขาเดินซื้ออันนู้นให้ปลูก
แล้วเราเก็บไปแล้วสองเทื่อเนี่ยมันก็หน่วยใหญ่อยู่นี่
นี่เนี่ยปลูกใหม่เลยนะนี่
ก็อีกหลายเดือนอยู่ก็สิได้เก็บขายเนาะ
ปลูกใหม่เลยโตมานี่
อ๋อนี่เสียบปลูกไม้เนี่ย
นี่มันปลูกเลยใช่ไหม
ที่เราต่อหากแล้วมาปลูกไม้
อ่าแต่ปลูกปลูกใหม่ แล้วดอก ปลูกก็ก็ทีเนี้ย ยังไง
เนาะก็ต้นบ่ใหญ่ แล้วกำลังสิเลี้ยงเฮ็ดคอกหมูฟาร์มหมูอยู่ อันนี้เลี้ยงปลาอยู่บ่นี่
เออเลี้ยงอยู่ ใส่มองถึกอยู่ทาง
อันนี้เศษคอกหมู
เออขบหมูมาลง
เดี๋ยวยังบ่ทันได้ลงหมู โอ้ยบ่มีอุตส่าห์ถือกระตาที่มาใส่มักซิดา
โอ้แม่นแล้วบ่บ่มันบ่หลายแล้วมันมันทุกที่ก้อนมันจะมานี่แม่นเลยละทายนี่ก็ดี
แล้วว่ารอให้มันสุกก่อนแล้วอ่ะ
กำลังย้ำหน้าถัดบ่มามันทุกมันเก็บเลย
อ๋อ แล้วอ่ะบ่อันช่วงยามแรกเนี่ยมันก็สิ บ่ค่อยสุกหลายคือยามหน้าเนาะช่วงยามหน้าเรามันสุกหลายบางหน่วยบักใหญ่เด้ อุ้ยแม่นกินได้แล้วบ่ เนี่ยมันคือแก่อยู่
แล้วคนก็มา มาซีดถ้าเขามาซีดจะให้อยู่มันอันมันมันฉันก็ให้อยู่ให้ซีดยามานี่
เขาเจ้าเอ่อเพิ่นซีดหยังล่ะ
เอาพริกไว้ให้เอาพริกนี่นะ
ซีดอ่าบำรุงอันลูกมันน่ะบ่แม่นซีดอันยาฆ่าแมลงเด้เพราะว่าเขาเจ้าห่อไว้เนาะบ่ให้แมลงเข้าบ่ให้แมลงวันทองอัน ไข่แต่เขาเจ้าสิซีดอ่า อันนี้เนาะ ซีดลูกให้มันใหญ่
เขา เราก็เลยทาย
พริก ขาม เอาจะบันได
เออมัน เป็นช่องคำเถื่อได้เก็บนี่เอาเก็บไปขายเนี่ย เออ
เออแล้วเก็บขายประจำ
เออใช่แล้วบอกเลยเออเออ
อันนี้คือนะมักพริกอ่า
นี่นางแห่งโลกสวิงใช่โลกขั้วนี่
มักพริกโพนเนาะ
คนละพัน
มักพริกโพนบ่แม่นพริกแดงเด้
เออคนละพัน คนละพันเด้อบอกว่านี่
เห็นแล้วเอาไปขายประจำบางเทื่อแล้วก็เอาไปลงตลาดเนาะมักพริก ต้นนี้น้อยแต่ว่ามันดกเด้
ครับเป็นมา
กำลังเป็นหมากเป็นดอกนะจ๊ะ
เดี๋ยวเขามาว่านสามถุงเก็บไปเรื่อย
นะเมื่อวานก็เก็บขายสามถุงแล้วว่ะ
ได้น้อยคนใส่อุดาได้น้อย
ส่วนใหญ่อะบ้านเฮาน่ะเขาสิขายเป็นถุงละยี่สิบบาทเนาะ เมื่อวานเราเก็บขายสามถุงแล้วว่ะ หมักพริก อันเขียวๆนะข้ามเด้ คือต้นน้อยๆแต่หมากเต็มอยู่
มาคนละพันกันนะอัน
อืม
พริกดอถึงนะพันต้นน้อยนะอันนี้พริกอันโคนเขานะ
อ๋ออันนี้เป็นหมากพริกขาว
เป็นไง
เถียงนาเราเนี่ยเนาะเดี๋ยวมีไฟแล้วดึงไฟเขาบ่ได้เขามาเลาะเบิ่งจ้าเถื่อมึงได้พักแล้วก็งามงามเนี่ยมาเบิ่งเนี่ยขนาดดินแห้งๆได้นี่อันนี้มันจะเป็นดินหินแห่ดินอัน
แต่มันหงบ่
อันนี้
เพิ่มในหงนะ
นี่ อ๋อมันคงอยู่พุ่นบ่
อ๋อโอ้โห
อืมเบิ่งนะพี่น้องงามเสยอ่ะดินอ่ะแท้จริงอ่ะมันเป็นดินเบิ่งนะดินอันนี้ดินบ่เป็นตางามแต่มันขึ้นกับการดูแลเนาะอันนี้หอมแดงเราหอมแดงผักกาดหมักถั่วนี่เรากำลังลงหมักพริกปลูกหมักพริกแต่ว่าอันนี้ใส่ระบบสายน้ำหยดเนาะน้ำหยดนี่ก็น่าสิมาจากแท่งที่ลุงเลินเฮ็ดนั่นแหละพุ่นน่ะแต่ว่าก็บ่ต้องหดเนาะผักหมักถั่วอันนั้นเป็นสวนมักซิดาแล้วก็มันโอ้แต่ว่าหมักม่วงแล้วนี่กำลังออกดอกพี่น้องนี่กำลังออกซอซอดอกเนาะนี่นี่อืมหมักม่วงผักอีตูดินมันอยากแห้งเนาะมากระทันบ่เป็นหมากหมากกระทันโอ้ยต้นทุเรียนนี่ตายแล้วนี่มันบ่ค่อยรอดไหมปลูกอยู่บ้านเฮานั่นมึงนะต้นบักมี่มักนะนั่นบักหลายนึงแต่ว่ามันก็เนาะคันดูแลบ่ได้แล้วมันก็ตายนะมันดินแห้งอ่ะสปริงเกอร์นะต้นไม้ตายแล้วบ่เห็นต้นไม้ต้นบักมี่รอดอยู่แต่ว่ามันรอดก็รอดแบบสิรอดแน่บ่รอดแน่นี่พี่น้องเนาะ
เพิ่มอย่าหน่อยเด้อเด้อ
มันบ่ถึงขนาดว่างาม
หน่อยเด้อ
สมพู่แล้วก็ปลูกเด้หมักลิ้นจี่แล้วก็ปลูก
ตามพุ่งนี่มาเอาพุ่งซุกอยู่ตามราคาเลย
เอามาปลูกซุปยังอีกอยู่เฮือนข่อยมีอยู่ อยู่เฮือนมีอยู่
นี่บ่
เออมีอยู่
เออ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 แม่นเออเออ
เออ บ่ข่อยบ่เอา
เออเออเออ
แล้วเอิ้นมาเอาบักฮุงแล้ววะมึงได้บักฮุงแล้วเนี่ย มีแต่หน่วยใหญ่
แม่น
อยู่เฮือนน่ะมีอยู่เพราะว่าโอ้ยกำลังเหลือพี่น้องมาดูใกล้ๆนี่ มีแต่หน่วยใหญ่เป็นแต่สะอ่อน แล้วเอาปิดเอาบักฮุงนี่แล้ววะ อยู่เฮือนน่ะมีอยู่มื้อเช้านี่คุณยายแล้วก็ปิดมันสุกมันหยังอยู่เนาะกำลังเหลืองหน่วยนี่ก็เหลืองหน่วยนี่ก็เหลืองนี่ นี่
ต้นทุเรียนอย่างนี้นะอันต้นที่งามเนี่ยต้นเดียวกันคนนี้นะ นั่นก็คือ
เออบัดสวนนี่งามต้นเดียวนี่บ่
เออมันอันตายเนี่ยที่น้อย มันมันอันมันงามเนี่ยมันมันต้นไม้เนี่ยนะ
แท้จริงเนี่ยเราลงทุเรียนหลายหลายเด้มึงเนี่ย อันที่มีอันปิงเกอร์ปิงเกอร์มันมีต้นไม้ทุกต้นแต่มันตายไปแล้ว เนี่ย ซื้อต้นหนึ่งบ่ได้ถูกๆเด้เขาเจ้าซื้อต้นใหญ่เขาต้นใหญ่น่ะ ต้นละห้าร้อยต้นละพันต้นละสองพันสามพันเนาะทุเรียน เขาบ่ได้ซื้อเบี้ยมันมาแต่มันเป็นเขาซื้อเป็นเข่งใหญ่อ่ะมัน ยอดมันด่วนมึงเนี่ยพวกลำยองลำไย เนี่ย ตายไปแล้ว มันแบบว่ามันดินมัน ดินมันบ่ได้สภาพอากาศมันบ่ได้เนาะ แล้วก็อาจสิดูแลบ่ได้แน่แล้วจังไดบ่ ต้นไม้บางประเภทน่ะมันสิ ปลูกง่ายดูแลง่ายคือพวกต้นมะม่วงมะขามจังซี่น่ะ อันนี้น่ะปลูก ดินประเภทใดก็อยู่ได้อยู่รอด นี่ อันปีที่แล้วเราลงต้นไม้หลายเด้ ต้นมะพร้าว มะพร้าวเนาะ มะพร้าวนี่มันเป็น ที่มักน้ำเนาะ แต่ต้น ต้นไหนที่มันอันนั้นมันก็ต้นใหญ่อยู่ มะพร้าว ส่วนใหญ่เขาปลูกสวนมะพร้าวเขาจะสิขุดคลองใส่ไก่เนาะ ให้น้ำมันอยู่ตลอดแล้วบัดนี้ มันอยู่ไกลน้ำนะมันสิใหญ่ไวโตไวแล้วก็เป็นหมากไว เนาะ นี่ ต้นทุเรียน แต่ว่าอยู่แถวเขตภาคเฮานี่น่าสิแบบน่าสิปลูกยากอยู่ ถ้าเป็นภาคใต้ของลาวเนี่ยก็มีอยู่ในสวนทุเรียนเนาะ มันอยู่ทั้งอากาศเย็นแน่สิ แล้วปลูกเบิดเด้ แต่ส่วนใหญ่น่ะบ่รอดหลาย มองได้อันนั้นแน่ก็รอดเนี่ยมักซิดาเนี่ย มันก็หน่วยใหญ่อยู่นั่นมักซิดาเนาะ หน่วยใหญ่อยู่ แต่ว่าเราอ่ะนั้นยามฝนน่ะมันสิสุกหลายมันสิเป็นหลาย แค่ว่ากว้างๆได้โพ้นลงไปฮอดพุ่น ก่อไผ่แล้วก็ปลูกรอบๆพุ่น เนาะ สวน แต่ว่าต้นมักซิดาทั้งนั้นที่มันนั่นอยู่รอดเพราะเราใส่อันสายน้ำหยดตลอดนะแล้วก็ดูแลตลอดแบบ มันก็เลยรอดเนาะ แท้กับมะพร้าวเราปลูกรุ่นเดียวกันเด้ บางต้นก็บ่ขึ้น บางต้นก็ ตายบางต้นก็ต้นใหญ่ เนี่ย เนาะ หญ้า หญ้าก็ขึ้นเนี่ย ปีที่แล้วเรามาอยู่เจ้าของเราน่ะมาจากอเมริกาแล้วไปหาบ่หมีอยู่บ้านแต่ว่า บ่เห็นบ่หมีบ่หมีบ่ได้อยู่ เนาะ อันนี้เป็นต้นลิ้นจี่เด้ รุ่นต้นลิ้นจี่ส้มโอเนี่ยอันนี้ก็ส้มโอ เนาะอันนี้ก็ลิ้นจี่อ่ะ อันนั้นก็ส้มโอมันบ่ขึ้นเลยพี่น้องเนาะ อ๋อมันใส่ระบบน้ำหยดอยู่ มันต้องดูแลอีหลี สวนแล้วน่ะกว้างพุ่นไปฮอดพุ่นน่ะ บางบ่อนก็ปลูกมันนะ อันนี้ก็ลิ้นจี่ นี่ อันนี้แท่งน้ำที่ลุงเลินเพิ่นมาเฮ็ดน่ะ แต่ว่าอันนี้เราบอกว่าน้ำน่ะมันบ่พอใส่แล้วว่ะ เพราะเราปลูกหลายเนาะแท่งมันน้อย ของบ่มีนะมันใหญ่กว่าแล้วมันสูงกว่านี่น้อยๆนึง หาปอกนึง เราเลยบอกว่าน้ำมันบ่พอใส่แล้วว่ะ ตอนนี้เราก็กำลังปลูกมันแก้วหลายอยู่เด้ ป่าดอกหญ้าท่านผู้ชม ดอกหญ้าแห้ง อันนี้ก็ดอกหญ้าด้วยพี่น้องนี่ อันนี้คือดอกหญ้านะจ๊ะ คล้ายๆคือเส้นผมนี่แหละ นี่ พี่น้องจ๋ามานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้เมื่อแล้วพี่น้อง ว่าสิมาซื้ออ่า มักชีดาเราเนาะ แล้วว่ามันยังเก็บบ่ได้เราเก็บขายเบิดแล้ว ก็เลยบ่ได้หยังมาเบิ่งสวนซื่อๆ ไปแล้วสบายดี